สวัสดีครับยินดีรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับหลังเกมศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพนะครับวันนี้เป็นคู่ของอินเตอร์มิลานนะครับตัวแทนจากอิตาลีเสมอกับมอนเตเร่ไปด้วยสกอร์1-1นะครับจากการยิงของ2กัปตันทีมนะครับมอนเตเร่เซริโอรามอสส่วนทางอินเตอร์เป็นเลาตาโร่ยิงตีเสมอนะครับทำให้เปิดนัดแรกด้วยการได้1แต้มทั้งคู่ไปนะครับรายละเอียดเกมวันนี้มีอะไรกันบ้างก็มาดูกันเลยดีกว่าเริ่มที่11ตัวจริงกันก่อนฝั่งมอนเตเร่นะครับวันนี้มาระบบ 3-4-1-2 ผู้รักษาประตูเป็นอันดราดาหลัง3คนเซริโอรามอสยืนตัวกลางนะครับขนาบข้างด้วยกุสมันและเบนีนาวิงซ้ายเป็นอาร์เตกาวิงขวาเป็นชาเวสตรงกลาง2คนเป็นโรดริเกสจับคู่โอลิเบร์ตอเรสส่วน3ตัวบนเป็นกานาเลส เบเตราเม่แล้วก็โอแคมปอสนะครับถือว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะ ใช้ได้เลยนะครับถ้าว่ากันที่เกรดผู้เล่นเนี่ยค่อนข้างรู้จักหลายตัวเลยถ้าเป็นแฟนลาลิก้าเนี่ยน่าจะคุ้นชื่อไม่ว่าจะเป็นลูคัสโอแคมปอสนะครับสมัยรุ่งเรืองอยู่เซบีย่าเซริโอกานาเลสอยู่เรอัลเบติสมาก่อนนะครับแต่ว่าข้างหลังเนี่ยชื่อดังเลยเซริโอรามอสนะครับที่อยู่เรอัลมาดริดมาเนี่ย ก็ยังลงได้อยู่นะครับยังเล่นอยู่ทุกก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพิ่งรู้เนี่ยวันนี้นะครับว่าเล่นอยู่ในวัย39 ปีนะครับกับทางมอนเตเร่นี่แหละครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็มีอีกหนึ่งคนคือโอลิเบร์ตอเรสเคยอยู่กับแอตเลติโกมาดริดนะครับของดิเอโกซิเมโอเน่นะครับนอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นผู้เล่นทีมชาติเม็กซิโกนะครับที่ก็ถ้าใครตามเนี่ยก็จะคุ้นชื่อพวกอาร์เตกานะครับวิงซ้ายสเตฟานเมริน่าในตำแหน่งกองหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถือว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะหัวแถวในระดับของเม็กซิโกพอสมควรนะครับ ส่วนทางฝั่งอินเตอร์มิลานกันบ้างนะครับก็มาระบบเดิมเลย 3-5-2 ที่เล่นมาฤดูกาลที่แล้วประตูซัมเมอร์หลัง3คนอาแซบี้ยืนตัวกลางขนาบข้างบัสโตนี่กับปาวานะครับวิงซ้ายออกกุสโตวิงขวาดาเมียนกองกลาง3คนอัสลานี่มาคิตายาและบาเรล่าส่วน2กองหน้าเลาตาโร่จับคู่เอสโปซิโตนะครับวันนี้ก็เป็นการประเดิมคุมทีมนัดแรกของคริสเตียนคิวูนะครับอดีต ชุดที่เป็นกองหลังชุดทีมแชมป์ยุคโจเซ่มูรินโญ่นะครับเข้ามาสารงานต่อซิเมเน่อินซากิที่ไปคุมอัลฮิลาลในซาอุดิอาระเบียนะครับวันนี้เนี่ยก็จะบอกว่ามาในชุดที่ยังไม่ full เท่าไหร่นะครับหลายตัวยังหายไปไม่ว่าจะเป็นดุมฟรีสนะครับชาฮาโนลูเนี่ยไม่มีชื่อเลยนะครับส่วนตัวหลักที่เป็นสำรองก็จะมีดิมาโก้กับดูรามนะครับนอกนั้นก็ยังเป็นโครงชุดตัวหลักอยู่นะครับภาพรวมประมาณนี้ส่วนเข้าสู่รูปเกมวันนี้กันเลยดีกว่านะครับภาพรวม90นาทีเลยก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะสนุกเลยนะครับอาจจะไม่ได้แลกกันตูมตามอะไรมากมายนะครับแต่ในแง่แท็กติกแล้วก็ความชัดเจนในการเล่นทั้ง2ทีมเนี่ยผมว่าเป็นทีมที่ชัดเจนด้วยกันทั้งคู่นะครับคืออินเตอร์มิลานเนี่ย หน้า character ของเขาเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วคือ 3-5-2 นะครับแม้จะเปลี่ยนโค้ชเป็นคริสเตียนคิวูแล้วก็ตามนะครับแต่ยังเล่นแบบเดิมอยู่นะครับในเกมวันนี้แล้วแม้ว่า ตัวผู้เล่นอาจจะไม่ได้ชุด full ที่สุดก็ตามบอกการเป็นคุมทีมนัดแรกของเขาเนี่ย อาจจะทำให้ดูคุณภาพ drop ลงบ้างแต่วิธีการเล่นเนี่ยไม่หนีจากเดิมเท่าไหร่นะครับคือก็ยังเป็นวิงเติมสุดเส้นเหมือนเดิมมีกองหน้าจบสกอร์แล้วก็กองกลางเป็นลูกหาบแบบบาริลล่าอะไรประมาณนี้นะครับเกมรับก็ยังเป็นสไตล์เดิมหลัง3ตัวเติมขึ้นไปบ้างในเกมรุกอะไรเงี้ยนะครับนี่ฝั่งอินเตอร์ประมาณนี้ส่วนของฝั่งของมอนเตเร่เนี่ยก็จะเป็นบอลเท้าสู่เท้าที่ดีนะครับตามสไตล์ของเม็กซิโกเลยนะครับคือเขาจะเล่นสไตล์คล้ายๆสเปนนี่แหละครับแต่อาจจะไม่ได้เคี่ยวเท่าแบบพวกอเมริกาใต้ขนาดนั้นนะครับ ก็จากที่เห็นในวันนี้เลยก็ประมาณนั้นนะครับเพราะว่าเกมรับเนี่ยแม้จะมีสเกลรามอสแล้วก็ตามนะครับแต่ก็พร้อมที่จะมีความผิดพลาดถึงขั้นเสียประตูอยู่ตลอดเวลานะครับเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยอินเตอร์นะไม่สามารถ จบในแดนสุดท้ายได้คมกันสักเท่าไหร่นักนะครับโดยเฉพาะเซบาสเตียโน เอสโปซิโตนะครับศูนย์หน้าที่กลับมาจากการยืมตัวจากเอมโปลีนะครับที่ปีที่แล้วปล่อยยืมไปแล้วก็ไปทำเอมโปลีตกชั้นมานะครับคือผลงานส่วนตัวเนี่ยเขาก็พอได้อยู่นะครับยิงไป 7-8 ลูกแต่พอมาเล่นระดับอินเตอร์มิลานเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังชั้นไม่ถึงเท่าไหร่นะครับถ้าเทียบกับศูนย์หน้าที่มีอยู่ในทีมก่อนหน้านี้แล้วไม่ว่าจะเป็นมาคุสตูรามหรือเมดิตาเรมี่นะครับผมว่าก็ยังดูห่างชั้นอยู่นะครับอย่างวันนี้มีโอกาสที่ เจ้าตัวควรจะแปรเปลี่ยนเป็นได้ประตูได้สัก2ลูกด้วยซ้ำไปนะครับแต่เขาก็ไม่สามารถยิงได้เลยนะครับโดยจะมีช็อตที่ ยิง ค่ายิงโดนยิงจ่อๆแล้วติดเซฟอันดาด้าของทางมอนเตเร่ไปแบบดื้อๆเลยนะครับลูกนี้ควรจะใส่สกอร์ให้ได้แล้วแต่ก็ทำไม่ได้ในนาทีที่27นะครับนอกนั้นก็ถือว่าจะไม่ค่อยเข้าจังหวะเพื่อนเท่าไหร่นะครับภาพรวมของเอสโปซิโตเนี่ยประมาณนี้ส่วนในภาพรวมเกมเนี่ย90 นาทีผมว่าการครองบอลเป็นของอินเตอร์มิลานนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ต่อเนื่องเกมได้ดีสักเท่าไหร่นักนะครับแล้วในช่วงต้นเปิดมาในครองบอลเหมือนจะกำลังมากลายเป็นว่าโดนนำซะก่อนนะครับนาทีที่25เนี่ยจากโอลิเวีย ตอเรสนะครับเตะมุมเข้าไปแล้วก็เป็นสกิโอ รามอสนะครับ39ยังแจ๋วนะครับขึ้นโขกลูกนี้ดื้อๆเลยนะครับก็ทำให้มอนเตเร่ช็อกอินเตอร์เลยนะครับนำไปก่อน1-0แบบไม่คาดฝันเลยเพราะว่าเกมก่อนหน้านี้ต้องบอกว่ามอนเตเร่ยังไม่ได้ขึ้นมามีโอกาสอะไรมากมายเลยนะครับเนี่ยขึ้นมาโขกปุ๊บน็อกเลยอินเตอร์นะครับลูกแรกก็เลยโดนนำไปก่อน1-0นะครับพอโดนลูกนี้ไปแล้วครับอินเตอร์ก็ดูจะเริ่มฟื้นขึ้นมาบ้างนะครับเริ่มบุกได้น้ำได้เนื้อมากขึ้นแล้วก็ไปเจอช็อตเอสโปซิโตยิงนั่นแหละครับที่แบบผมบอกไปว่าโดนอานาดาเซฟนะครับจนก็เล่นมาเรื่อยๆนะครับทางมอนเตเร่ก็เหมือนจะปิดสกอร์ได้แล้วแต่ก็เอาไม่อยู่นะครับมาเสียจนได้ในช่วงท้ายครึ่งเวลาแรกนาทีที่42นะครับจากอัสลานี่นะครับได้เตะฟรีคิกนะครับก็เป็นลูกสูตรเขาที่ซ้อมมาอย่างดีนะครับวางเข้าไปแล้วก็เป็นคาร์ลอส ออกุสโตที่ขยับตัวไปยืนทางขวานะครับเป็นลูกสูตรเปิดเข้ามาแล้วก็เป็นลาปตาโรมาเตเนสชาร์จเข้าไปนะครับทำให้ตีเสมอก็จบครึ่งแรก 1-1 นะครับถือว่าเป็นความผิดพลาดในเกมรับของมอนเตเร่เนี่ยที่ถือว่ามีมาเรื่อยๆทั้งเกมนะครับลูกนี้มาเสียสมาธิจนโดนจนได้นะครับก็เลยนั่นแหละครับจบครึ่งแรกไปโดยเสมอกันอยู่ที่สกอร์1-1นะครับส่วนเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังลงมานะครับเกมก็ยังคงเป็นอินเตอร์มิลานนะครับที่ผมบอกไปว่าครองบอลเรื่อยๆในเกมนะครับแต่ก็ ถ้าบอกว่าถ้าเทียบการจบสกอร์เนี่ยในช่วงครึ่งเวลาแรก กับครึ่งเวลาหลังเนี่ยผมว่าครึ่งแรกเนี่ยดูชัดเจนกว่าของอินเตอร์นะครับครึ่งหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะโอกาสมีน้อยลงพอสมควรนะครับแม้จะมีการแก้เกมส่งตัวเคี่ยวๆลงมามากขึ้นแบบ เอสปอซิโตออกตูรามลงมีดีมาโก้ลงมาเติมเกมบุกอะไรเงี้ยนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าโอกาสเนี่ยค่อนข้างไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่นะครับโดยตูรามลงมาเนี่ยแทบไม่มีบทบาทเลยก็ว่าได้นะครับโอกาสที่น่ากลัวที่สุดในครึ่งหลังเนี่ยผมให้เป็นนาที77นะครับเลาตาโร่ ได้รับบอลที่จ่ายมาของดีมาโก้นะครับหมุนไปแล้วก็ยิงข้ามคานไปครับเป็นปลิ้นลูกนี้ถือว่า จ่อๆแล้วนะครับแต่ก็พลาดไปแบบไม่น่าเชื่อนะครับ ส่วนทางมอนเตเร่เนี่ยผมว่า โอกาสในช่วงครึ่งเวลาหลังเนี่ยดูน่ากลัวกว่าอินเตอร์ด้วยนะครับมี2ครั้งที่ น่าสนใจคือกานาเลสยิงชนเสานาทีที่63นะครับกับนาที90+2เกือบจะน็อกท้ายเกมนะครับจากดีออสซ่านะครับเปียกชนะอินเตอร์กองหลังอินเตอร์มิลานมาได้นะครับแล้วก็หลุดไปยิงตอนแรกเนี่ยนึกว่าหายแล้วนะครับแต่บอลเข้าหน้าต่างนะครับก็เลยตอนแรกตะข่ายไหวๆนึกว่าหายแต่ก็ไม่เป็นประตูนะครับ ก็เลยว่าจะจบเกมนะครับพอทำอะไรไม่ได้นะครับก็เลยจบสกอร์ในช่วงครึ่งเวลาแรกไปนะครับจบที่ 1-1 นะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกนะครับโดยหลังจากนี้ทั้ง2ทีมก็จะเจอโปรแกรมที่ ถือว่า น่าสนใจเลยนะครับเพราะว่าเหลือเจอริเวอร์เพลทแล้วก็อุระวะทั้งคู่นะครับโดย ในกลุ่มนี้นะผมว่าจุดน่าสนใจนะคือมันวัดกัน3ทีมเลยนะครับถ้าผมว่าเนี่ย อุรุวะเนี่ยน่าจะตัดออกไปได้ละนะครับจากการที่เกมแรกไปแพ้ริเวอร์เพลทมานะครับ โดย3ทีมที่ลุ้นเข้ารอบเนี่ยก็นี่แหละครับอินเตอร์มิลานริเวอร์เพลทแล้วก็มอนเตเร่นะครับ โดยถ้าอินเตอร์ในเกมในการคุมทีมของคิวูเนี่ยยังเป็นลักษณะคล้ายๆเกมวันนี้อยู่เนี่ยผมว่าใน2เกมที่เหลือเนี่ยก็ดีไม่ดีอาจมีถึงขั้นน้ำตาตกรอบได้เหมือนกันนะครับกับรายการนี้นะครับซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเน้นมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าคิดในแง่ดีนะก็ถือว่าเป็นการให้ลองทีมของคิวูไปแล้วกันในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับเพราะคู่แข่งในกลุ่มเนี้ยก็ต้องบอกความตรงว่ามันไม่ง่ายเหมือนกันนะครับแต่ละทีมเนี่ยมันก็เคี่ยวทั้งนั้นริเวอร์เพลทเนี่ยอาร์เจนตินาเราก็รู้กันดีว่าลูกหนักอะไรเงี้ยดีอยู่แล้วแล้วมีตัว ทีเด็ดแบบมัสตันดัวโนที่จะไปมาดริดอะไรเงี้ยนะครับดาวรุ่ง ก็น่าสนใจเลยนะครับ ถือว่าอินเตอร์เนี่ยผมว่าเสียวๆอยู่เหมือนกันในการจะลุ้นเข้ารอบนะครับส่วนมอนเตเร่นะถือว่าเสมอเกมนี้เขาน่าจะได้เปรียบนะครับเพราะว่าการเจออินเตอร์เนี่ยเป็นทีมที่คลาสสูงกว่าเขาเก็บได้นะเดี๋ยวก็ อุรุวะเนี่ยถ้าเขาไม่ประมาทอะไรไม่ผิดคาดเนี่ยเขาก็น่าจะเก็บได้เหมือนกันดังนั้นโอกาสเข้ารอบมอนเตเร่เนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยเหมือนกันนะครับอินเตอร์เนี่ยผมว่าชักเอาหนาวร้อนๆแล้วครับกับการจบแบบนี้นะครับก็เป็นประมาณนี้ไปนะครับถ้าพูดถึงภาพรวมทั้งหมดในวันนี้นะครับส่วนฟอร์มผู้เล่นเนี่ยวันนี้ผมว่าอินเตอร์นะยังดูไม่ค่อยน่าประทับใจนะครับโดยรวมเลย โดย แต่ละคนเนี่ยอย่างเกมรับเนี่ยผมว่าก็อาจจะไม่ได้เจอบททดสอบอะไรมากนะครับคืออาแชบี้อะไรเงี้ยก็เล่นแบบประคองได้อยู่นะครับ ส่วนใน ตรงกลางเกมรุกเนี่ยผมว่าวันนี้ยังมันน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับ โดยเลาตาโร่ความจริงเนี่ยก็ไม่แพ้เอสโปซิโตเลยนะครับที่มีโอกาสทองพอสมควรเหมือนกันแต่ก็ทำไม่ได้นะครับก็ต้องไปปรับกันต่อไปแล้วครับในเกมถัดไปส่วนทาง มอนเตเร่เนี่ยผมว่าก็รามอสเนี่ยเด่นสุดนะครับในเกมรับเป็น man of the match ได้เลยสำหรับผมนะครับเพราะว่าโขกประตูแล้วก็คุมแผงหลังได้ค่อนข้างโอเคนะครับแม้ว่าเพื่อนๆเนี่ยพร้อมแจกก็ตามนะครับแต่โดยรวมผมว่าโอเค ส่วนเกมในแดนบนนะก็ถ้าน่าผิดหวังหน่อยก็คงจะเป็นพวกลูคัสโอแคมปอสนะครับที่เคยโดดเด่นกับเซบีย่ามากๆนะครับแต่วันนี้บทบาทน้อยไปหน่อยจะมาเด่นก็ตรงซิริโอกานาเลสนะครับที่สร้างเกมอะไรได้ดีนะครับแต่นอกนั้นก็รู้สึกเฉยๆ โอลูแบร์นี่ก็มีแค่ลูกเตะมุมในวันนี้นะครับที่รู้สึกเด่น แต่นอกนั้นเนี่ยก็รู้สึกพอๆกันกับเพื่อนนะครับ ภาพรวมเป็นประมาณนี้นะครับเก็บตกยูโร U21 เกมนัดสุดท้ายส่งท้ายกลุ่ม A เมื่อคืนกันดีกว่านะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมทำมา2คู่แล้วก็สเปนชนะมาทั้ง2เกมก็การันตีกันเข้ารอบไปแล้วก็เลยเมื่อคืนไม่ได้ดูนะครับก็มาเก็บผลการแข่งขันแล้วก็รายละเอียดสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับถือว่าเมื่อคืนเนี่ยเจอกับทีมชาติอิตาลีนะครับทั้ง2ทีมเนี่ยก็ได้บอกว่ามีการ rotation ทั้ง2ทีมเลยเพราะว่าเข้ารอบไปแล้วนะครับเพียงแต่ว่าจะเป็นที่1หรือที่2เท่านั้นเองนะครับโดยสเปนเนี่ยก็ rotation 10 ตำแหน่งเลยนะครับจากภาพเนี่ยก็เหลือเพียงแค่มาร์คปูบิลเท่านั้นที่เป็นตัวหลักในเกมล่าสุดมานะครับส่วนอิตาลีก็เหมือนกันนะครับ rotation มาแทบทั้งหมดนะครับแต่มีหลักๆที่เขาเล่นมารอบที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีฟัสซินี่อะไรมาเนี้ยนะครับซึ่งรูปเกมเมื่อคืนนี้นะครับก็ถือว่า เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยประติดประต่อทั้งคู่เท่าที่อ่านมานะครับเพราะว่ามันเป็นการ rotation ทั้งคู่นะครับโดยสเปนน่ะถ้าดูจากเรตติ้งเนี่ยคือจะมีคนที่ได้7คะแนนขึ้นไปเนี่ยอยู่3คนก็คือปีก2ข้างเกซุสโรดริเกสแล้วก็ราอูโมโรแล้วก็คูนาร์ผู้รักษาประตูนะครับซึ่งเท่าที่อ่านมาเนี่ยก็เหมือนกันนะครับประตูทั้ง2ขออภัยนะครับปีก2ข้างเนี่ยค่อนข้างที่จะมีบทบาทจริงๆนะครับจากในรูปเกมเนี่ยก็ จะสร้างสรรค์โอกาสได้ตลอดทั้งเกมนะครับแล้วก็แปรเปลี่ยนประตูได้ด้วยจากฝั่งซ้ายของเจซุสโรดริเกสนะครับที่มายิงในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับถือว่าทำให้สเปนออกนำไปก่อนในเกมเมื่อคืนนี้1-0นะครับแต่ก็เพียง6นาทีถัดมานะครับอิตาลีก็มาตีเสมอได้จากนิโคโลพิซิลี่นะครับกองกลางจากโรม่านะครับที่มายิงตีเสมอให้กับอิตาลีนะครับแล้วก็จบเกมไปเป็นว่า2ทีมนี้เสมอกัน1-1นะครับเท่ากับว่าสเปนก็เข้ารอบเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม A ไปนะครับรอพรุ่งนี้ว่าจะเจอกับคู่แข่งในกลุ่ม B เนี่ยใครจะเป็นที่2นะครับไม่อังกฤษก็เยอรมนีนะครับซึ่งจะมีโปรแกรมเจอกันในค่ำคืนวันนี้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวไปรอลุ้นกันนะครับว่าจะเจอกับใครนะครับส่วนทาง Man of the Match เนี่ยถ้าดูจากทาง Who Score เนี่ยขออภัยนะครับเป็น Sofa Score นะครับเขาจะให้ดิโอโก้คอปโปล่าเนี่ยเด่นสุดของหลังอิตาลีนะครับแต่ถ้าอิงจากในแมตช์เมื่อคืนเลยเนี่ย Man of the Match เมื่อคืนจะเป็นราอูโมโรนะครับปีก ที่เป็นตัวเบอร์ 11 นะครับอยู่บายาโดลิดปีที่แล้วเนี่ยได้ Man of the Match นะครับก็ถือว่าแล้วแต่เจ้ากันไปนะครับก็เกมเมื่อคืนของสเปน U21 ก็เป็นประมาณนี้นะครับถือว่าไม่มีตัวติดโทษแบนอะไรเพิ่มเติมนะครับพวกเป็นหยาดตูเรนเต้ที่ติดใบเหลืองคาดโทษอยู่แล้วเนี่ยวันเมื่อคืนก็ได้พักเต็มร้อยเลยนะครับเตรียมไปรอศึกในรอบ8ทีมสุดท้ายต่อไปนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพูดคุยหลังเกมอินเตอร์มิลานแล้วก็เกม U21 สเปนเมื่อคืนนะครับก็ถ้าหากใครชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องกล้าบ้าบอลทำคลิปต่อไปด้วยนะครับมีความคิดเห็นอยากแลกเปลี่ยนพูดคุยกันคอมเมนต์พูดคุยกันได้ช่องทางด้านล่างเลยนะครับคลิปนี้เวลาหมดนะครับขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ